คนเคยรักกัน อดีตเคยหวานวันวานผ่านมา จังจำประทับตึงตรา ถึงน้องจากลาอ้ายยังลืมบ่ได้ การละครั้งหนึ่ง กับคนเคยซึ้งบ่โดนปานใด
สวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำใหม่นี่กุ้งฝอยทอดพี่น้องจ๋า อันนี้หนิงใส่พริกแกงแดงลงไปนิดหนึ่งเลยพี่น้องแล้วก็พริกแกงที่เราตำเองเนาะใส่แต่ไข่ใบมะกรูด ที่เราตำอ่ะ เพิ่มให้มันเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะคะ พี่น้องโดยพริกแกงของเรา เพราะว่าพริกแกงแดงเราใส่ สีมันแดงเฉยๆจ้ะพี่น้องมันไม่เผ็ด เราหนิงก็หั่นอันนี้พี่น้อง ใบมะกรูด หั่นใบมะกรูดใส่จ้ะหั่นฝอยๆ อันนี้คือกุ้งฝอยที่หนิงได้มาเนาะ ก็จะใส่ลงไปจ้ะ กุ้งฝอยแช่แข็งจ้ะพี่น้อง ไม่ได้สดบ้านเองเนาะไม่ใช่กุ้งเต้น นี่ค่ะใส่ลงไปเลยเนาะ สูตรไผสูตรมันแหละพี่น้องสูตรอาหารไม่มีส่วนตายตัวเนาะค่ะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกใครอยากกินอันไหนใส่อันนั้นใครชอบรสไหนก็ใส่รสนั้นนะคะตีไข่ใส่ลงไปค่ะฟองหนึ่ง ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเนาะ ใส่ลงไปไข่หนึ่งฟอง พี่น้อง ตามสูตรของหนิงแล้วพี่น้อง สูตร ไผสูตรมัน ผงชูรสจ้ะ ผงชูรสรสดีใส่ลงไปเลยนะ รสดีแล้วก็น้ำมันไอ้นี่เขาเรียกอะไรซอสฝาเขียวป่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ซอสฝาเขียวจ้าเดี๋ยววางไว้ก่อน นี่ตามด้วยแป้งคุกกี้พี่น้องแป้งกรอบ ใครจะเอาแป้งไปละลายใส่น้ำก็ได้เลยจ้ะแต่นี่ไม่ละลายหรอกใส่แบบนี้เลยความง่ายความสะดวกของเราเนาะ ใส่หลายหลาย ปริมาณกุ้ง นี่ค่ะคนแล้วคนให้เข้ากันเนาะ ถ้าใครอยากได้สีแดงตัวนี้ก็ ใส่พริกอันอีกพริกแกงแดง ไปจ้ะ เดี๋ยวหนูจะปรุงรสให้มันถูกปากนั้นก่อนแล้วหนูจะเอาไปทอดนะคะ นี่ค่ะทุกคนหนิงก็ชิมแล้วมันก็โอเคอยู่นะคะนี่ ให้มันได้ขนาดนี้เดี๋ยวจะใครจะใส่เร็วกว่านี้จักหน่อยก็ได้นะคะ นี่อันนี้เราจะได้เห็นกุ้งมันด้วยเวลาเราทอด ตอนนี้หนิงกำลังตั้งน้ำมันอยู่จ้าทุกคน รอน้ำมันร้อนแล้วเราจะไปทอดกันนะคะ ค่ะทุกคนน้ำมันเริ่มร้อนแล้วมาทอดกันเลย ตัก ใส่ช้อนลงไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะ ทำแบนๆทำให้เขาแบนๆเลยพี่น้อง ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก มันก็ลอยขึ้นมาแล้วจะตักได้ กินกับข้าวแซ่บๆเนาะข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวเจ้าก็แซ่บ แล้วก็รอมันสุกนะคะ คาดว่าจะสุกแล้วนะจ๊ะทุกคน ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไปหน่อยแล้วก็ทอดแผ่นต่อไป เสร็จ แผ่นหนาแผ่นบางใครชอบก็เอาตามใจชอบเลยเด้อพี่น้อง แผ่นหนาก็จะสุกช้าจักหน่อย ใจเย็นๆนะคะ หลายคราวที่กังวลขาดใจ อยู่แค่ความตายอายจะเมื่อที่ลืม ฝืนกับความปวดร้าว ชอบทำกับข้าวไปร้องเพลงไป ฟังเพลงไป มันจะได้รสชาติอร่อย <laughs> นี่แผ่นแรกของเรานะ แล้วหนิงจะทอดต่อไปให้มันเสร็จเด้อจ้ะเด้อ ทอดกุ้งพันตัว <laughs> กุ้งฝอยร้อยล้าน แซ่บๆจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ